ถ้าเรามีเงินสด 10,000 บาท อยากจะสร้าง Passive Income ให้ได้ผลตอบแทนสูงสุด ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความเสี่ยงเลย มีไหมคำตอบคือมีครับ คุณจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง 6% ต่อปีแบบการันตี นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ LH Bank ครับ ถ้าใครก็ตามนะครับที่เป็นลูกค้าใหม่ของ LH Bank นะครับ สามารถเอาเงินสดนะครับ 10,000 บาทเนี่ยไปเปิดบัญชีออนไลน์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปที่ธนาคารนะครับ และทางแบงก์เนี่ยก็จะการันตีดอกเบี้ยให้นะครับ 6% ต่อปีนะครับ โดยจ่ายดอกเบี้ยนะครับ 2 ครั้งต่อปีนะครับ ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งเอาจริงๆถามว่า 6% เนี่ยสูงไหมก็สูงนะครับ แบบที่ไม่มีความเสี่ยงด้วยในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเอาเงินไปฝากแบงก์และถ้าเกิดว่าแบงก์เกิดล้มละลายขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังมีสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยเขาการันตีนะครับว่าจะปกป้องคุ้มครองเงินฝากของคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินสด 1 ล้านบาททุกธนาคารเลยนะ มั่นใจได้เลยครับว่ายังไงก็ปลอดภัยครับ เพราะว่ารัฐบาลการันตีนะครับ ก็คือ 10,000 บาทจะได้ 600 บาทต่อปีนั่นเองครับ ตกเฉลี่ยก็เดือนหนึ่งประมาณ 50 บาท แน่นอนครับว่า 50 บาทเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครไม่ได้เพราะว่าตัวเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้ามองในแง่ของจิตวิทยาอันเนี้ยไม่เฉยแน่นอนครับ อะไรก็ตามที่คุณได้ลิ้มรสชาติแล้วคุณเกิดติดใจ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น passive income ก้อนเล็กๆก็ตาม เมื่อคุณได้ลิ้มรสชาตินั้น และคุณได้เห็นศักยภาพของการไม่ต้องทำอะไรเลย ก็มีเงินเข้ามาให้กินให้ใช้อย่างน้อย50 บาทต่อเดือนก็ก๋วยเตี๋ยวเดือนละถ้วยอ่ะคุณจะรู้สึกได้เลยว่านี่แหละคืออำนาจของการใช้เงินทำงานครับ และเมื่อสมองเนี่ยติดใจมันก็ทำให้สมองของเราเนี่ยนะครับมันจะคิดในการหาวิธีศึกษาเร่งเร้าตัวเองนะครับให้กระโดดเข้าไปในโลกของการใช้เงินทำงาน เหมือนกับตอนที่ผมเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตนะครับตอนนั้นเนี่ยตั้งงบประมาณไว้ประมาณ 60,000 บาทกับภรรยา 2 คนนะครับซึ่งในใจเนี่ยผมก็คิดว่าสักครั้งเดียวครั้งเดียวในชีวิตก็พอแล้วเพราะว่า 60,000 บาทมันก็ไม่ใช่เงินก้อนเล็ก ๆ เลยนะครับแต่ปรากฏว่าพอไปปุ๊บเกิดอาการติดใจปั๊บสมองก็สั่งเลยครับว่าเราจะต้องหาทางไปอีกให้ได้และหลังจากนั้นนะครับเหมือนสมองมันคิดแผนการแบบ automatic เลยครับว่าถ้าเราจะไปครั้งต่อไปแบบสบายๆเราต้องมีรายได้เท่าไหร่เราต้องทำอย่างไรเราถึงจะสามารถเก็บเงินก้อนนั้นได้เราควรจะหาเงินวิธีไหนบ้างและสุดท้ายปัจจุบันนี้ก็ปาไปญี่ปุ่น 5 ครั้งแล้วนะครับเนี่ยคิดว่าปีนี้แหละครับกลางๆปีเนี่ยครั้งที่ 6 น่าจะตามมาอย่างแน่นอนนะครับ Passive Income เดือนละ 50 บาทจากเงินต้น 10,000 บาท อาจจะไม่เยอะก็จริง แต่ถ้าเกิดคุณได้ลิ้มรสแล้วผมมั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะไม่ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปอย่างเปล่าประโยชน์แน่นอน สมองของคุณจะต้องหาทางสั่งให้คุณเรียนรู้เรื่อง Passive Income มากขึ้นไปอีก ในอนาคตใครจะไปรู้ก็ได้ครับว่าเงินก้อนนี้อาจจะพาคุณไปรู้จักกับกองทุนรวม หุ้น รู้จักกับอสังหาริมทรัพย์ รู้จักกับอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับที่มันจะช่วยทำให้คุณมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้เงินทำงานมากยิ่งขึ้นครับ แถมวิธีการที่จะเอาเงินไปฝากมันก็มีทั้งจุดที่สะดวกสบายแล้วก็จุดที่ลำบากนิดหน่อยนะครับ จุดที่สะดวกสบายก็คือเราสามารถดาวน์โหลดแอปของ LH Bank นะครับแล้วก็สมัครใช้บริการผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับไอจุดที่ไม่สะดวกสบายเล็กน้อยก็คือ คุณจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับที่ธนาคารสาขาของ LH Bank นะครับหรือไม่ก็ 7-Eleven นะครับซึ่งผมเข้าใจว่ามาตรการนี้คงมีไว้ป้องกันสำหรับคนที่จะเปิดบัญชีม้า แล้วก็ทำธุรกิจผิดกฎหมายหรือว่าขายบัญชีแน่ๆครับก็ถือว่าเป็นมาตรการป้องกันที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับ 6%ต่อปีคุณว่าคุ้มไหมกับเงินต้น 10,000 บาท คุณมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ